กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ มามามา พี่น้องนั่งกินข้างบ้านลมหนาวหนาววีวี ได้ขี่ปลาหมึกมาไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นบ่ จี่ปลาหมึก จี่ปลาหมึก อันนี้เป็นแก้ว พริกสด แต่ เอาเสียบไม้ไปย่าง ได้ไก่ มาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขาตุ้ยขาตุ้ย <coughs> อันนี้หมักเพกาหรือหมักดินฟ้าเผาไฟมือนี่ ส่วนนี้เป็นดอกแค ดอกแคแก้ลม หนาวเพิ่นว่า ไอ้ดอกสโหน จะดอกสโหนนี่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกสโหน อันนี้ดอกแคดอกสโหนอันนี้ผักกาด ผักกาด ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวนี่มามามา มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเหนียวกับ จี่ปลาหมึก นี่นี่จี่ปลาหมึกนี่โอ้ยคือยีคักพี่น้องมึง มาเด้อมาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินข้าวนำกัน เอาก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมในคือเก่าแหละพี่น้อง ได้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้อง มา กินข้าวนำกันพี่น้องมึง แจ่วน้ำพริก ปลาร้าตำเอง แกงบอกพี่น้อง ลมมาสิวแห้งเลยเด้อพี่น้อง อืม หอมดีพี่น้อง มื้อเช้าคว้าไฟ ดีมาก อันนี้ดอกแค่หนึ่งพี่น้อง อันนี้เก็บหนึ่ง ดอกโหนหน่อยเรื่องงาม หวานพี่น้องหวานเฉยๆ ธรรมชาติอีพี่น้องประกาศเลย นอนกินเป็นหู้จอแจแวอยู่มีคนโตมาสั่งผมออกตอนล่าง ไม่ก็ตัดลมได้บ่เพื่อน อืมแซ่บมันจี่ปลาหมึก อากาศหนาวเริ่มมากพี่น้อง ไปก็ยากจนใหม่แล้วเนาะ ย่างไก่ไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กลับมาใหม่ ก็ยังใหม่บ่หลาย เจ้าพริกสดไหมพี่น้อง แค่แก่ลม หนาวพอ จี่ปลาหมึกกินกับข้าวเหนียวฮ้อนมันคักแล้วพี่น้อง ไม่ดองเพิ่นไปเก็บมาเสียพี่น้องนี่ เพิ่นมาฝาก เป็นดองลูกสาวไง เพิ่นปลูกผักปลูกหยังให้พี่น้อง เก็บมาฝากดู แสงบนรอบพี่น้องมันสะท้อนแสง ธรรมชาติดีครับพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาฉีดอย่างนี้ นอนกินใบสอยหมดเลยเนาะ เมื่อกี้ผมไปล้างพ่อตัวหนอนมันอยู่ข้างใน แซ่บอีหลีพี่น้อง อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ได เป็นเมนูหน้าหนาวเนาะพี่น้อง จี่ปลาหมึก จี่ปลาหมึก กินกับข้าวเหนียว ตำแจ่วพริกสดแต่ว่าไปจีไฟแล้วมาตำนะพี่น้องใส่หอมกระเทียม พริก แป้งนัวแล้วก็ น้ำปลาร้า บีบมะนาวใส่หน่อยหนึงพี่น้อง แล้วก็ผักผักธรรมชาติเลยผักกาดแบบธรรมชาติเลย แล้วก็มื้อนี้ได้ดอกแค กับดอกสโหน ดอกสโหนน้อย กับดอกแคบ้าน หมักลิ้นฟ้าหรือหมักเพียกาแล้วก็ปลาหมึกย่างไอ้ จี่ปลาหมึกกับย่างไก่พี่น้อง โอ้คักอยู่พี่น้องมื้อนี้เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องจังใดคันอยากก็จัดเลยพี่น้อง มันเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะว่ากีกีย่างๆโอ้เข้าบรรยากาศคักพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ช่องแก่นกินชมตกจากลาพี่น้องขอให้พี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลานะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ